มาครับตอนนี้รถเที่ยวเช้าขบวนแรกนะครับกำลังรุ่งสางครับ 6:02 น.ครับก็รถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่ 10 นะครับจากเชียงใหม่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับกำลังส่งผู้โดยสารที่สถานีอยุธยาชานชาลาที่ 2 ครับ ขบวนแรกแล้วนะครับเช้าวันนี้ก็ก่อนรุ่งสางนะครับ ตามขบวนมาโดย QSY ครับหมายเลข 5241 ครับ
โปรดทราบที่ อยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจเช็คสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Ayutthaya Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยาผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีอยุธยาโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมาลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยนะครับ โปรดทราบวันนี้ทางสถานีอยุธยาให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษรถนอนซุปเปอร์คาร์อุตราวิถีเที่ยวล่องทางเหนือขบวนที่ 10 ออกจากสถานีอยุธยาไปแล้วหยุดโดยสารที่สถานีรังสิตเป็นสถานีต่อไปครับที่นี่สถานีอยุธยาขอบคุณครับ
รถจอดฮะ